เข้าไปหมอดีเรื่องติด ติดจางเลย <laughs> เห็นจะหางสอด
นาคอนด้าเอ้ยนะครับเอ้ย
กูเซ็กใกล้กูกันบ่ตายตัวตัวบ่เออ ใครอยู่ เฝ้าป่าเราหัวมูนแล้วกูตี
ตีนแดวแดว ไปไหนจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ทำการ มาฟักครับนี่ นะครับ งูเห่า เห่าดงครับนี่ มากินไก่ ติดด่างแหละเพิ่นนะ การฟักแล้วเขาก็จะเอาไปทอด ติดตามต่อไปครับ เอาไปมาซับ ซับฝัก ก่อน ก็มันได้อย่างนี้เขาไปเอาไปทอด กรอบแล้วเขาก็พัดเครื่องครับนี่ ตามต่อไปเลยครับ
อืมเอาสำหรับ ใส่ถุงปุ๋ยพู้นแหล้วบักใหญ่กำยามหนัก ว่ามันว่ามันสองโลสามโลบ่ได้แห่มาน่ะ ตัวใหญ่เนาะยาว
โลนี่ เนี่ยหลายแล้วไก่มีแต่กระดูกเนาะนี่ห่วย เนี่ยออกมาหลายเนาะ
อืม
ดงเขาน่ะ
อืม
ลืมถ่ายตอนพัด ทอด ทอดกรอบๆก่อน เอาไป ปั่นพริกแกงปั่นเครื่อง แซ่บครับ โอ้ย
อืมหือ
สำยาลงไป
อืม อืม
ใหญ่ไปได้ก็ฟักแหลกเบิด
อ่ะ เออเออ อืม อืม สบายอืม
มาได้ครับ กินน้ำกันเลย แมลง โตใหญ่ แมลงก็จะเมนูผัดอีกครับฟักผัดเลยก็ จะต้ม ใส่ใบมะขาม แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวบ่ได้อุ่นบ่นี่จกไว้บ่นี่
อืม
จกท่อนกันนี่เบิ่งอยู่นี่
จกสิอุ่นนี่นะเขาบ่ให้อุ่น
บ่เมื่อเช้าผมต้มข้าวเปียกเลย
อืม
เห็นมาเข้าอยู่เมื่อเช้าเลย
อืม เนี่ยอืม ไปแล้วบ่อย่างอืม นี่อืม
อุ่นท้องไว้ จะคำสองคำ
อ่า เออเอาไว้
ใบอุ่นนั่นลงมาเนาะ ต้มปลาคัง ค้างเมื่อคืนแซ่บเด้เมื่อคืนนี่
งานโอ้ เบิดกินไงอ่ะอืม กูลาเมาบางอันที่บ่เมาหลายที่ส่วนไม่ดอกเมาตำหนักมักบาย ไม่ที่เขาถือ แน่เห็นอยู่ใส่บ่
มีอยู่ข้างเส้น
โอ้ใช่อืมอืม ตั้งว่างอืม
เฮ้ย บ่มี ร้านหาก็เปิด แต่มีไข่อ่อนน้ำเอง ว่าได้
ที่หญิงในแอลจะมาโอเล่เฮ็ดกับข้าวนะ ในแอลว่า ยามมื้อแลงเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวไว้ปั๊บ จั่งนี้ไปขายยามแลงต้องมีจุดขายแถวตลาดเนาะ อืมเขาไปดูแล้วสิรู้มันสิน่ากินนั่งอันเนี้ยกินปั๊บเดียวเขาสิจำได้เลยอ๋อร้านไหนร้านไหน แน่รู้เลยจังฮะซื้อโอ้เลย มันบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
อืมซื้อมาซื้อแพงบ่เกี่ยวอืมบ่คุ้มบ่แซ่บบ่อืม
แพ้เครื่องบ่แซ่บแหล้ว
ซื้อปั๊บอืม อืม ร้านที่แซ่บเขาเฮ็ดโอ้แซ่บเบิ่งเออ เอ้า ต้มส้มนี่ไง ปลาอย่างส้มส้มปลาบ่ มัน ฝานปลาคอซ้ำนี่แหละ แผ่นเดียว สามสิบบาทนอกนั้นมีแต่บักเอียงอะบักเอียงอะ เนี่ยก็อันที่
เราต้มแล้วค่อยตัก
แจงอืม
ถุงถุงละ
อืมสามสิบบาทอืม
เป็นถุง โต๊ะ
อืม
เปียงหนึ่งหรือตักน้ำ
ปลาปลาเส้นเดียวนี่แหม่เนี่ยปลาเท่าปลานี่เลยมันแป้งซื้อมาให้โอ้ปาน โอ้มันสิมี
ให้อุดรมันจ่ายนั้นละมันจะถึกนะ
อืม อืม แค่เขาสิขายถือสามสิบยี่สิบสามสิบยี่สิบแต่ว่าเขาสิบ่ตักหลายจับตับอืม อันนี้โอ้อันนี้มัน บ่ได้นี่โอ้หลาย อืม เขาเน้นเน้นขายถูกแต่ว่าเขาบ่ตักหลายตักพอดี ข้าวเจ้ายังสิบบาทเนาะโอ้ยไปหุงหาเมื่อซื้อสิบบาทซื้อยี่สิบบาทมากินสองคน มันครับ
สิบบาทกินได้สองคนแหละ
อืมเพราะมันเปลืองไฟข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าถุงห้าบาท
ข้าวเหนียวสิบบาทอิ่มเลยน่าเลย
ข้าวเจ้า
สิบบาทสองคนเด้ แน่กินกับห้าบาทก็มันเขามันถึงเนาะโอ้ บ่ มันหนึ่งเปลืองไฟเปลืองแก๊สซื่อๆอืม
แต่ว่า เป็นติ๊บเปียเจ้ากินเขาไปกินอยู่น้ำร้านนั่น
อืม
ติ๊บน้อยๆ
อืม
กินไม่อยากเบิดอ่ะ
อืมเดี๋ยวจะไปร้านไงเท่านั้นแหละเขาต้องเบิ่งให้ดีร้านประมาณนี้มันแต่ว่าซื้อเอา
ยังกินอยู่บ้านติ๊บตอนนี้เบิดเนี่ย
อืมอืมซื้อเอาซื้อมากินอยู่บ้านอืม พี่น้องใส่อ่ะ มาเถอะอ๋อเขา เขาแข่งกันได้มันหลายร้านเนาะแข่งกัน ว่า
อืมครับครับ
เขาจะขายสิบยี่สิบอ่าเขามาจริงๆในเขาขายสามสิบบาท
ครับติดตาม
อืม
ครัวหอยแครงเด้อครับ พระนครบ้านนา ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ